สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้กะยายแดงก็มาลงสวนหย่อมน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็มาตัดใบบักม่วงเนาะค่ะ ตัดใบลงหมดแล้วเนาะจ้ะ เหลือแต่กิ่งใหญ่ๆเนาะค่ะ ค่ะ ตัดลงมาได้ก็สิได้กองประมาณนี้เนาะจ้ะ พอดีมันเที่ยงสิบ่ายแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิพักกินตำแตงก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ตำบักแตงเผ็ดๆแก้แดดเนาะจ้ะ ค่ะ ก่อนสิไปกินตำแตง ยายแดงก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้งามๆก่อนเนาะจ้ะ ดอกกุหลาบกำลังบานงามเลยเนาะค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งอยู่ฝั่งนี้เนาะค่ะ บานใกล้สิโรยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มุมน้ำตกเนาะค่ะ ดอกเทียนหยดก็กำลังบานงามเลยเนาะจ้ะ สีม่วงอย่างงามเลยเนาะค่ะ ดอกสีเหลืองกะบานเต็มเลยเนาะค่ะ ได้น้ำฝนได้ปุ๋ยบานเต็มหนึ่ง ค่ะ สวนหย่อมน้อยๆของยายแดงเนาะจ้ะ สวนดอกไม้พอได้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยายแดงสิพาไปเบิ่งแปลงผักเนาะค่ะ พอดียายแดงหว่านไว้กำลังงอกเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ต้นไม้ที่ยายแดงได้ขยายไว้เนาะจ้ะ นี่ก็คือแปลงผักเนาะค่ะ พอยายแดงหว่านได้ตอนเช้า ยามมื้อแลงมาฝนก็ตกเลยเนาะค่ะพี่น้อง มันก็เลยแบบมากองกันเป็นช่วงๆเนาะจ้ะ กำลังงอกเลยเนาะค่ะ งอกดีคักเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิมากินตำบักแตงกับข้าวปุ้นเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มากินตำบักแตงกับข้าวปุ้นนำยายแดงเด้อค่ะเด้อ ยายแดงจั่งสิไปลุยงานต่อเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย